titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ เซียวจ้านได้รับเชิญจาก2แบรนด์หรูของกุชชี่และทอสให้เข้าร่วมงานมิลานแฟชั่นวีคปี 2025 โดยเซียวจ้านได้ออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ และงานแรกจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ เวลา 22 นาฬิกาเวลาจีน หรือเวลา 23 นาฬิกาเวลาไทย นักแสดง นักร้องและโฆษกของแบรนด์อย่างเซียวจ้าน จะสวมแจ็คเก็ตนักบินแบบถัก กางเกงยีน และถือกระเป๋ากุชชี่ 1955 ไปที่มิลานเพื่อชมการแสดง สีดำเหนือกาลเวลาผสานสไตล์โมเดิร์น และทุกท่วงท่าก็ดูพิเศษไม่ซ้ำใคร ปีเตอร์แพนจำนวนมาก พวกเขามารอต้อนรับเซียวจ้านอยู่หน้างาน แขวนริบบิ้นกังหันลมสีแดง ไว้บนต้นไม้มากมาย เพื่อแสดงความรักอันลึกซึ้ง ที่พวกเขามีต่อเซียวจ้านและก๊วยเจ๋ง ความโรแมนติกไม่มีที่สิ้นสุด และความรักเป็นนิรันดร์ และจะเข้าร่วมงานกับแบรนด์ทอสในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ มังกรหยกของเสี่ยวจ้าน กลายมาเป็นหนังฮิตในประเทศไทย โดยได้คว้าแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศประจำสัปดาห์โดยตรง นี่คือ IP คลาสสิกที่ถ่ายทอดความฝัน เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ของผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วน และยังคงมีเสน่ห์แม้จะไปต่างประเทศ ดูเหมือนว่าจิตวิญญาณของอัศวินและความเคียดแค้น ในโลกของศิลปะการต่อสู้ จะสามารถข้ามพรมแดนของประเทศ และเข้าไปอยู่ในใจของผู้ชม จากพื้นเพทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันได้ บ็อกซ์ออฟฟิศในประเทศไทย ประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ผลงานภาพยนตร์จีน ที่ทำรายได้สูงสุดในสัปดาห์แรก ในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2021 ถึงปี 2025 จวบจนถึงปัจจุบัน แซงหน้ากัปตันอเมริกา 4 และคว้าแชมป์ประจำสัปดาห์ไปครอง มังกรหยกได้ออกฉายในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ และจัดจำหน่ายโดย Sony Pictures ในสัปดาห์แรก รายได้จากบ็อกซ์ออฟฟิศรวม ในกรุงเทพและเชียงใหม่ อยู่ที่ 8.65 ล้านบาท คว้าตำแหน่งแชมป์ประจำสัปดาห์ และสร้างสถิติภาพยนตร์จีนเปิดตัวสูงสุดแห่งปี ทำลายสถิติรายได้บ็อกซ์ออฟฟิศส่วนตัว ของเสี่ยวจ้านในประเทศไทย ผลงานส่วนตัวที่ดีที่สุดก่อนหน้านี้ของเขาก็คือ จูเซียนกระบี่เทพสังหาร1ด้วยรายได้ 5.72 ล้านบาท เฉพาะกรุงเทพและเชียงใหม่ ซึ่งอยู่อันดับที่ 3 ในสัปดาห์แรก ทำลายสถิติภาพยนตร์จีน ในสัปดาห์แรกในประเทศไทย ในรอบหลายปีที่ผ่านมา และรายได้บ็อกซ์ออฟฟิศรวมระดับประเทศ อยู่ที่ 11.8 ล้านบาท เป็นรองเพียงภาพยนตร์จีนเรื่อง IP Men 4 ที่ออกฉายเมื่อปี 2020 ซึ่งทำรายได้ทั่วประเทศถึง 15.7 ล้านบาทในสัปดาห์แรก และทำรายได้สูงเกิน 9.62 ล้านบาท ในกรุงเทพและเชียงใหม่ ในสัปดาห์แรก เป็นผลงานภาพยนตร์จีนที่ทำรายได้ สัปดาห์แรกที่ดีที่สุดในประเทศไทย จากภาพยนตร์ปี 2021 ถึงปี 2025 และในวันแรกของการเปิดฉาย รายได้รวมบ็อกซ์ออฟฟิศของมังกรหยก ในกรุงเทพและเชียงใหม่ อยู่ที่ 1.64 ล้านบาท คว้าแชมป์ประจำวัน และสร้างสถิติภาพยนตร์จีนเปิดตัวสูงสุดแห่งปี ทำลายสถิติภาพยนตร์จีนที่เข้าฉายวันแรก ในรอบหลายปีที่ผ่านมา และยังคงทำรายได้ได้ดีอย่างต่อเนื่อง มังกรหยกของเสี่ยวจ้านในงานรอบปฐมทัศน์ที่ฝรั่งเศสนั้น ยอดเยี่ยมอย่างมากเช่นเดียวกัน ด้วยการแสดงที่ไร้ที่ติของเขาทำให้หลายคนรู้สึกประทับใจมาก และความรู้สึกด้านศิลปะการต่อสู้ของผู้กำกับฉีเคอในฐานะบุคคลในตำนานของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ฮ่องกง ผู้กำกับฉีเคอได้สร้างผลงานคลาสสิกมามากมายเช่น Once Upon a Time in China A Better Tomorrow และซีรีส์ Detective D และในครั้งนี้ เมื่อกำกับหนังเรื่องมังกรหยก เขาก็ได้แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอันล้ำลึก และการตีความที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเกี่ยวกับโลกของศิลปะการต่อสู้อีกครั้ง ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเชิดชูแก่นแท้ทางจิตวิญญาณ ของผลงานต้นฉบับของคุณกิมยงเท่านั้น แต่ยังเปิดประตูสู่โลกแห่งศิลปะการต่อสู้ ให้กับผู้ชมรุ่นใหม่ ผ่านภาษาภาพยนตร์สมัยใหม่ด้วย เสี่ยวจ้านรับบทนำและตีความฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ได้อย่างยอดเยี่ยม ในภาพยนตร์เรื่องนี้ เสี่ยวจ้านรับบทเป็นพระเอกก๊วยเจ๋ง เสี่ยวจ้านเป็นนักแสดงยอดนิยม และทรงอิทธิพลของจีน เขาเป็นนักแสดงหนุ่มที่ได้รับความสนใจอย่างมาก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาโด่งดังจากการแสดงอันโดดเด่นของเขา ในเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมาร ทักษะการแสดงที่หลากหลาย และความสามารถในการสร้างตัวละครที่แข็งแกร่งของเขา ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และในครั้งนี้ เขาได้ท้าทายบทบาทคลาสสิกของก๊วยเจ๋ง และนำเสนอภาพลักษณ์ของอัศวินผู้ซื่อสัตย์กล้าหาญและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ด้วยเสน่ห์เฉพาะตัว และการแสดงที่ละเอียดอ่อนให้กับผู้ชม เซียวจ้านไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง และความอดทนของก๊วยเจ๋งเท่านั้น แต่ยังถ่ายทอดอารมณ์ที่ลึกซึ้ง และความเปราะบางให้กับตัวละครอีกด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างมากค่ะ การตีความบทบาทของก๊วยเจ๋งในภาพยนตร์เรื่องนี้ของเสี่ยวจ้านนั้น แม่นยำอย่างยิ่ง การเดินทางออกจากทุ่งหญ้าคือจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจทำให้เขาเป็นอิสระและเติบโตอย่างรวดเร็ว เหมือนกับช่วงเวลาที่เด็กออกจากบ้านทำให้เขาเป็นตัวของตัวเองและเป็นอิสระ ในตอนที่เขาอาศัยอยู่บนทุ่งหญ้า ก๊วยเจ๋งก็ใช้ชีวิตอย่างมั่นคง โดยมีการชี้นำของอาจารย์ ความชื่นชมของเกรทคานและเพื่อนรักในวัยเด็กของเขา อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาไปถึงที่ราบภาคกลาง เขาก็ตระหนักถึงความรับผิดชอบของตน ในฐานะชาวจีนฮั่น การเรียนศิลปะการต่อสู้ ไม่เพียงแต่จะทำให้เขากลายเป็นปรมาจารย์ ด้านศิลปะการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังช่วยปกป้องประเทศของเขาด้วย การได้พบปะพูดคุยกับอึ้งยงทำให้เขาสามารถชื่นชมวัฒนธรรมฮั่น และพัฒนาศิลปะการต่อสู้ของที่ราบภาคกลางได้ ในระหว่างการค้นหาอึ้งยง ความคิดของเขาได้รับการปลดปล่อย เมื่อได้เห็นความทุกข์ยากของประชาชน ในสมัยราชวงศ์ซ่ง เขาก็รู้สึกเต็มไปด้วยความสงสาร ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขา เติบโตเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ชมที่ให้ความสนใจ กับเรื่องราวความรัก ระหว่างก๊วยเจ๋งและอึ้งยงมากเกินไป อาจพบว่า ยากที่จะเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งกว่า ของเรื่องมังกรหยก ความรักของก๊วยเจ๋งเป็นความรักที่ไร้ขอบเขต ไม่สามารถจำกัดได้ด้วยความอ่อนไหวเล็กๆน้อยๆ เขาเป็นคนหยาบกระด้าง และเรียบง่ายในสนามรบ และอึ้งยง ก็กลายเป็นสตรีผู้กล้าหาญที่มาช่วยปกป้องประชาชนของเขา ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีก๊วยเจ๋งที่โง่เขลา หรืออึ้งยงที่น่ารัก แต่มีเพียงดาบ ม้าและการต่อสู้ที่ดุเดือดเท่านั้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเนื้อหาที่แท้จริง ใครที่ชอบอะไรที่ดูหยาบๆสมจริง จะต้องชอบมังกรหยกอย่างแน่นอน แต่ถ้าคนที่ชอบความหรูหรา และความสวยงามแล้วก็ อาจจะต้องผิดหวัง และรายได้บ็อกซ์ออฟฟิศของภาพยนตร์ในเทศกาลตรุษจีน ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยรายได้บ็อกซ์ออฟฟิศรวม ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ เวลา 15:25 น.ทะลุ 20,000 ล้านหยวนแล้ว มังกรหยกมียอดขาย 661.422 ล้านหยวน หรือ 3.080 พันล้านบาท มีผู้ชม 13.59 ล้านคน มีรอบการฉายมากกว่า 492,000 ครั้ง เมื่อพูดถึงเสี่ยวจ้าน เขาเป็นนักแสดงที่น่าประทับใจมากจริงๆ อุปนิสัยที่หล่อเหลา และสง่างามของเขานั้นสะดุดตามากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะบทบาทของเว่ยอู่เซียน เขาสามารถนำเสนอตัวละครในหนังสือได้อย่างสมบูรณ์แบบ เสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของเสี่ยวจ้านนั้น ยากที่จะต้านทานได้จริงๆ เสี่ยวจ้านไม่เพียงแค่หล่อเท่านั้น แต่ทักษะการแสดงของเขายังดีขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย เขาสามารถรับมือกับบทบาทประเภทต่างๆได้ดีมาก และสามารถแสดงได้ดีมากเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นละครอิงประวัติศาสตร์ หรือละครสมัยใหม่ มีรายงานว่ารายได้จากการจัดจำหน่ายในต่างประเทศ ของแสงส่องรักข้างกาย มากกว่า 35,000 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อหนึ่งตอน ซึ่งมากกว่า 250,000 หยวน หรือ 1.159 พันล้านบาท ดังนั้น 36 ตอน จึงเท่ากับ 9 ล้านหยวน หรือมากกว่า 11,740 ล้านบาท ละครเรื่องนี้ได้รับการเผยแพร่ในแพลตฟอร์มต่างประเทศ มากกว่า 20 แห่ง ยกเว้น iQIYI ในต่างประเทศ และรายได้ค่าลิขสิทธิ์จากการจัดจำหน่ายในต่างประเทศโดยประมาณ มากกว่า 200 ล้านหยวน หรือ 927.27 ล้านบาท เสี่ยวจ้านได้รับความนิยมอย่างมาก ภาพยนตร์ของเขายังคงออกฉายอยู่ และยังมีข่าวว่าเขายังคงมีโปรเจกต์อีก 3 หรือ 4 โปรเจกต์ที่พยายามจะดึงเขาเข้าร่วม ซึ่งยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ